ผลิตปุ๋ยอย่างเดียว อาหารมันก็คือก้อนเชื้อเห็ด ขี้วัวนม แล้วขุยมะพร้าวสามอย่าง เท่านั้นอาหารมัน ใส่ลงไปเอามัน
เออ ขอดูตัวมันหน่อยนะ
ตัวตัวแค่ไหน อันนี้จะร่อนแล้วได้ ตัวมันตัวเล็กๆแต่ว่ามันกินแล้วทำปุ๋ย นี่ตัวเล็กๆนี่
เดี๋ยวมันฉี่ดูมันกินดูมันบ่
แต่ว่ามันมันกินขี้งัวอั่น
กินกินแล้วทำปุ๋ย
อ๋อตัวแค่นี้เองนะ
มันยังไม่โตเนียม
มันกินขี้งัวนมอะ
ใช่ใช่ขี้วัวนมมันมีสารอาหารมากกว่าขี้วัวทั่วไป
อืม เราต้องไปซื้อขี้งัวนมอีกเราบ่ได้
เออ
ใช่ใช่
เลี้ยงงัว
หรือขี้วัวบ้านก็ได้ หรือ
ค่ะ
อ่าที่นี้อันนี้คืออาหารช่วงแรกเนาะขั้นต่อไปก็เอาขี้วัวหว่านแล้วก็เอาเศษอาหารเศษปูนโอ้ไม่ใช่เศษผักมาให้มันกิน
อืม
สองเดือน
เออ
สองเดือนมันเป็นแบบนั้นเลย
อันนี้กวาดออกมาแล้วมันบ่ค่ะนี่
กวดออกมาแล้วตัวมันคาดมาพี่หรอก
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะได้มาดูเครื่องร่อนมัน
เออ
เมื่อคัดออกเป็นตัวเป็นเป็นมาที่เอาไว้ยังไงมันขึ้นหลายแถวมัน เลี้ยงมาหาปีแล้วได้เนี่ย
โอ้บ่รุ่นเดียวบ่ตายหมด
มาซื้อมาทีเดียวกิโลละพันกิโลเดียว
อยู่เลย
วันนี้น้ำท่วมมันหนีไปเอาปลาไปเลยยังกำไม่ต้องนี่แหละเอาไปเลี้ยงไว้พุ่น
เห็นบ่เห็นบ่ สมเอา
อ่า
วันนี้เอามาฟื้นขึ้นมันเลย
นี่ดินปลูกผัก
เอามาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้น้องนะพี่
แนวกรอง
โอ้ยได้เจอได้เจอสาวหน่อยช่วงอายุหลายแล้วนี่ก็คือเครื่องร่อนนะอันนี้ก็ทำเอง
ได้รอด ร่อนไส้เดือนอืม
ร่อนมูลไส้เดือน เวลามันนั่นแหละคือว่าเขาเอาตัวนั้นนะเอาแยกตัวกับไข่และ ตัวเล็กมันเนาะเขาก็มาแยกเอาเป็นปุ๋ยมาเลยมันก็จะไหลลงไปนี่เขาปล่อยไปมันก็จะไหลมันจะไหลไปเห็นป่ะมันก็จะไหลไปปุ๋ยเขาก็ไปทำปลูกผักน้ำหมักมูลไส้เดือนและน้ำขี้ไส้เดือนเขาก็เอาเอาน้ำมันนี่ไปเอาขี้เนี่ยไปล้างน้ำตัวเขาขาย
อืม
อ๋อแช่น้ำ
อืม
ไม่จะไปเตือนเขาได้ <laughs> เอาน้ำนี่เราไปล้างล้างน้ำคืนหนึ่งหรือสามคืนแล้วแต่เขากรอกขวดขายขวดละยี่สิบสามสิบ
อืมเห็นบ่ล่ะ
เอาไปคือน้ำขี้งัวล่ะเนาะ
นะ อันเนี้ยอันนี้บัดนี้เดี๋ยวตัวเล็กก็ไข่ออกรูนี้
อื
อ๋อ
เอาไปเลี้ยงสองเดือนมันก็ออกไข่ตัวใหญ่กับตัวตัวใหญ่ตัวพ่อตัวแม่กับพวกว่าออกไปมันเจ็ดวันมันก็ออกไข่เวียนยังสิล่ะ
ม เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมา
อ๋อ
อันนี้ทำเอง
แค่คิดก็ผิดแล้ว
อ่าใช่
อ๋อไข่ไข่มันจะติดมากับขี้ขี้ของมัน
ใช่ได้เลยหรือหรือถ้าเกิดจะเอาไปเลี้ยงซื้อปุ๋ยไปอยู่นี้ขายทั่วประเทศ
อืม
กิโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยนี่ส่งออนไลน์ทั่วประเทศก็เอาไปก็บอกวิธีถ้าถ้าถ้าคนบอลุ่นกันก็บ่บอกถ้าเขาลึงกันว่าถ้าคอยว่าเอาตัวไปเขาจะเอาที่นี่มันจะเป็นยังไงเขาก็บอกต่อเลยว่า
อืม
สามารถที่จะเอาไปทำให้มันเกิดเป็นตัวมาได้ตลอดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมามาไปอยู่กัน
แค่คิดก็ผิดแล้ว
มันผิดทางไง
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อไปทำปุ๋ยคุณจะได้ปุ๋ยแต่คุณไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ได้ในปุ๋ยน่ะมันมันมีตัวและไข่ด้วย
อืม อ๋อ
เมื่อเกษียณเขาใส่ถุงเอาไปบางคนเอาถิ่มบ่รู้จักบางคนเอาไปเฮ็ดมันขึ้นมากมากมาย
อืม
อ๋อ
เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นนั่นได้เนี่ยเป็นตู้ไมโครเวฟที่ราคาถูกของเฮดเอ็นพันหา
โอ้อยากเฮ็ดหยัง
แต่ว่าเขาไปเบิ่งเขาเบิดสามแสนบักไงเด้
เฮ็ดเองพันห้า
แม่น
ค่าพันหาเนี่ยผ่านแผ่นโพลีคาร์บอเนตสี่แผ่นมาละแผ่นละ
อืม
อืม
เอ่อสามร้อยห้าสิบที่ดูโฮมมา
อืม
ไม่แค่นั้นโค้งห้องเฮ็ดเองยังไงลูกได้เฮ็ดมัน
ถ่ายรูปเอาไหม
ก็ถ่าย
นี่แหละ
มีหลายคนเอามาก๊อปอย่างถือตาก
ก๊อปเลย
ตาก ได้เลยห้องมาหวงนี่นี่
<chuckles>
อ่ะมันร้อนบ่ค่ะเนี่ย
ตากนี่คือว่า
ตากกล้วย
อย่างนี้สามวันนี่เห็นบ่นี่พริกไทยนี่เห็นบ่
โอ้อากาศ เห็นบ่เนี่ย
สามวันกรอบก๊อบเลยเนี่ย
ปลูกเองกันบ่ค่ะเนี่ย
ครับปลูกเองอย่างนั้นก็
ป๊า
อ๋อเห็นไหม
ด
นี่ก็ทำเองปลูกเอง
ได้พริกไทยดำเลย
ได้เลยครับวิชาแต่ก็คือตรงนี้
ไม่ดับ
อืม
ไงคือตากตรงนี้ทั้งหญ้าหวานทั้งอะไรวันเดียวเป็นเหมือนกับกะเพราทอด
อืม ตากกล้วยตากอะไรได้หมด
ตากไว้เจ็ดวันเกี่ยวอะไรเกี่ยวหักมันมัน
<laughs>
โอ้
จริงๆเนี่ยเนี่ย
เนาะโอ้ตากปลาตากอะไรได้
<laughs> มัน อันนี้ทำเองตากปลาได้แต่ว่าที่ดูดออกไปคือที่ดูดกินนี่สิเลย
เห็นไหม อืม
นะมาทางนี้
อืม
ยำกิน
อืม
ถ้ามานี่ก็ก๊อปเอาเลยทุกอย่าง
สมุนไพรชั้นดีเลย
ได้
แต่ก็ก็ความสามารถแต่ละคนคือกัน
นั่นแหละ รวมพลัง
ไม่เหมือนกัน
แม่นบ่
เกิร์ลแก๊ง
ไม่แต่ปุ๋ยเอาไป
ค่ะ
อันนี้การทำนาเนี่ยมีที่เดียวในประเทศไทยทำนาหว่านกล้าในถาละมั่ง
<laughs>
อืม
เอาไปดำเอาแม่นบ่ค่ะ
ดำเอาครับนี่มีมองเดียว
สิสิเฮ็ดนาปังอีกแม่นบ่นี่
ก็เฮ็ดอยู่เกี่ยวเขาทุกเดือนนี่กำลังจะเกี่ยวอยู่แต่มื้อนี้บ่บ่เกี่ยว
อืม เห็นบ่
เนี่ย
กว่าจะได้เกี่ยวก็
ก็ร้อยยี่สิบวัน
ก็ก็ต้นกล้าไว้งามแล้วเกี่ยวเสร็จก็ไถดำอีก
นี่แหละนี่ ไว้ไถไปถ่ายแล้วอยู่บนบ่ทันได้ครับมื้ออื่นก็สิดำในมื้อนี้เว้นซะก่อน
นั่นเห็นบ่ อืม
อืม
นี่ก็สิบห้าวันสิบแปดวันก็ดำ
ข้าวอีหยังนี่ค่ะ
ห้าวันอันนี้ข้าวหอมปทุมหนึ่งข้าวเจ้าร้อยยี่สิบวันคือปลูกข้าวร้อยยี่สิบวัน
อืม
โอ้
อันนี้มันมันขาดน้ำเลยมันก็ยัง
นี่ ถ้าให้สวนสปริงเกอร์เราเข้าไปดำนาดีกว่า
ก็เลยครับ ได้ได้เลยนี่
ให้หญ้าขึ้นเห็นบ่เห็นไหม
ได้เลย
อืมบ่ต้องให้หญ้าเกิดให้ข้าวเกิดดีกว่า
บอขอบคุณครับอันนี้มาดูโลงตรงนี้อันนี้เป็นปุ๋ยอันอันนี้เป็นคลังปุ๋ยเนาะเป็นจุลินทรีย์ที่ทำออกขึ้นมาหลากหลายสายพันธุ์จุลินทรีย์อยู่นี้มีสิบสามสายพันธุ์เด้อ
โอ้
บ่แม่นบ่แม่นว่าเจ้าปวกบ่ว่าที่หยังเขาอะไรแต่แต่เขาเป็น
มีครบทุกอย่าง
คนครบทุกอย่างคือจบอยู่นี่
ต้นไม้ก็มีครบทุก
ทุกชนิดอันนี้คือปุ๋ยเนี่ย
ชนิด
บอระเพ็ด อือฮึ
อันนี้คือปุ๋ยมันยังไม่ได้อายุปุ๋ยนะอันนี้คือปุ๋ยนี่คือปุ๋ยล้วนๆนี่นี่ปุ๋ยที่หมักขึ้นมาเป็น
อืม ล้วนๆแล้วไปผสมน้ำแค่
อินทรีย์ แค่
ช้อนเดียวสองช้อนนะหดได้ฮะ
ไม่ไม่ต้องเอาไปปรุงอีกนี่เอาแค่สี่ช้อนแกงน้ำยี่สิบลิตร
อ๋อเห็นไหม
แล้วก็ฉีดพ่นทุกวันถ้าจะให้งามนะจะเป็นปูนขึ้นมาทั้งหมดอันนี้ปลูกโดยใช้น้ำเนี่ยว่าคุณเนี่ยมันคิดว่าสีน้ำบ่อันนี้ปลูกในน้ำยังเฮ็ดได้เลย
อืม แม่น
เห็นบ่
เห็นไหม
มันที่ตายอย่างอันนี้ก็ในน้ำหมดแล้วมันเห็นในน้ำอันนี้เรียนมาเมื่อนึง
อืม
แต่ว่าเป็น อ่า ปุ๋ย เอ่อ
ก็ปุ๋ยของตัวเองกับปุ๋ยนี่แหละ
อา
เปลี่ยนจากไฮโดรกลายเป็นน้ำของเรา
ก็ใช่
อืม
นี่ไงถึงเวลามันก็หดเองเพราะว่าต้องอันนี้คือระบบใหม่มันก็หดไหลขึ้นได้ลงอยู่ในมันเจ็บมันก็ลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่บัดคืนหดเองเขาว่าได้เป็นอย่างเงี้ยถือว่างามบนนี่ไงก็แบบนี้เลย
กำลังปลูกเนาะ
ตั้งปลูกกันไปทีเดียวก็ลงแต่ถ้าเป็น เอ บี บ่เขาก็ใส่เขาก็มี เอ บี ที่คอยมาเขามาปลูกแข่งกับเขาก็ที่ใส่แล้วเขามาเอาไปแล้วถ้าเกษตรแต่มันยังของเขาเขาก็เลี้ยงไว้นี่
อืม
ปลูกให้เขาเบิ่งเขา
มันหมุนตลอดเองของมัน
ก็หมุนเองพอดีเตรียมปั๊บมันก็บึ้มลงหันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้มันจะเตรียมแล้วมั้ง มันก็ทำเองเขาบ่ได้เฮ็ดอหย่างมันเด้เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวยืนอยู่นี่คนเขียนก็ดิมันก็จะดูดลงลงไป
อืม
เขาบ่ต้องหดอันนี้ระบบนี้ง่ายมาก แต่มันก็ลงทุนมันใช้เทคโนโลยี
อืมอืม
ถูกไหมล่ะแต่เดี๋ยวกันอันนี้ก็ butternut มา มันก็จะงามเก็บลูกเก็บอะไรไป
อันนี้มันบ่ฮ้อนเกินไปบ่ฮะหรือว่าเฮาเฮาเอา
หอนปะ ก็นี่เลยมาดูเดี๋ยวมา
ให้อันนี้คือ
เดี๋ยวใช้บางวันกัน
เป็นมุ้งซื่อ
ไม่อันนี้กันแมลงจริงๆเลย
เนาะ
เราจะกันบ่กันหรอกเพราะว่า
แต่หลังคามันน่ะ
อันนี้โรงนี่ทำเองเลย
มันจะร้อน
โรงก็โรงทำเองกับลูกชายสองคน
อืม
แต่ว่านี่รอทอเองครับเมีย
นั่นนั่นเห็นบ่ที่ที่ต้นว่าไอ้มา
นี่ มักทงเพลง
ทงเทงฝรั่งที่เขาเอาเม็ดมาน่ะ
เออ เม็ดนี่แต่ว่านี่
อืม
นี่เห็นไหม
อันนี้ผัก
อืม
งามแบบนั้นเลยผักเห็นไหม อันนี้สิเพาะเพื่อส่งโรงพยาบาล
อืม
แล้วเก็บเลยสี่สิบห้าวันเก็บเป็นรัดเป็นรัดไป
ทงเทงจากเอาเม็ดมาจากประเทศนอกเอามาเอามาให้เขากล้าใช่
ใช่ ใช่นะ อันนี้ อันนี้ตัดทำมาดิ
ปักชำเอาถ้ามีกิ่งปักชำได้
ครับโคนิ่งเลย ได้หมดเลย
ค่ะ
นี่เห็นมั้ย
ไม่ต้องปลูกหลายต้นเราปักชำเอาได้
ใช่เห็นมันนะบักแตง
นี่เห็นไหมแตงญี่ปุ่น
นี่ปุ๋ยจากตัวนี้
แตงญี่ปุ่นโอ
ตรงนี้มันมีแปดเค้รือ แปดเม็ดบ่ปลูกกันมาช่วงตอนนั้น
เห็นไหมลูกมันดก
ได้ประมาณสามสิบกิโล
อืม
ตัวนี้ก็แปรรูปขาย
แบบแบบแบบไหน
แปรรูปเป็นแอนเอียง
อะไร
อ่าเป็นเออเป็น เขาเรียกว่าดองเนาะ ดองแล้วก็ใส่
อืมเห็นไหม
แปรรูป
มันทำได้ทุกอย่างถ้าเรา
เออว่ากัน
หมด
ขี้เกียจ
เบียนแบ
แต่ว่าน้ำท่วมไปเลย
เบียนแบ
เลย
ใช่อันนั้นแบล็คเบอร์รี่
โอ
เอ้อเบี
แบล็คเบอร์
แบล็คเบอร์รี่
ยนแบ
รี่ได้
สี
อันนี้
ปลูกได้
ดำเบียนแบสีดำ
อันนี้เป็นอย่างเนี้ย
เบียนเบียน
เป็นมะเขือเทศบ่
แบล็คเบอรี่อะ
อืมอืม
นี่มะเขือเทศอันนี้ก็ปักชำด้วยกันเลย
ซื้อมันแบล็คเบอรี่บ้านบ้านนี่ซื้อแบล็คเบอรี่
ปักชำได้ประเทศแล้วอันนี้ปักชำได้เนี่ย
ทำได้หมด
ซื้อไปสักต้นเลยเนี่ยมาถามดู แล้วไปปักชำเอา ปลูกให้งามๆแล้วไปปักชำเอา เอาเมล็ดมากกว่าจะได้ตัว
นี่เห็นไหมในปุ๋ยเนี่ย
ปุ๋ยก็มีทุกที่
ปุ๋ยเนี่ยอยู่ปุ๋ยอยู่นี่เนี่ยสองปี
อื
อ่าสองปีในถังนี้สองร้อยลิตรใช้หมดทั้งสวนเนี่ย
ม ใช่ครับ
สองปีโทษนะ
ใช้กี่ปีก็ไม่หมด
สองปีวัดทำนี่แหละมันนี่ก็เลยมาเติมน้ำปรุงใหม่ก็ได้นี่เป็นปีที่สามแล้วนี่ ใช้เบิดสวนนี่ทำนี่แหละ
อืม
มันบ่เปลืองหรอกถ้าเฮ็ดเป็นถ้าบ่ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันต่อจะของ
มะเขือเทศน้อย
ไปดูทางโน้นมีอีกเยอะอยู่สวนลงทางโน้น
แซ่บเด้อ
อืม มะเขือเทศรุ่นนี้แซ่บนะ
ตำบักหุ่ง
เออ
<coughs> เห็นปะ
ดีแล้วมาทำมา